สวัสดีครับพี่น้องชาวยูทูบทุกท่านครับ มาพบกันอีกคลิปครับผม เรียบร้อยแล้วครับพี่น้อง ขุดร่องอีกหนึ่งร่องครับ แปลงนาเจ้าคุณปู่กับเจ้าแคนเตอร์ ปรับเรียบร้อยแล้วครับ เหลือแต่สิหว่านครับผม ไฮ่ที่สองครับ พี่น้องเอ้ย ประสบความสำเร็จอีกแล้วครับ นี่แหละครับ ปรับนาให้มันมีน้ำ นี่นะครับ สูบน้ำขึ้นใส่ไฮ่นี่ หว่านครับบัดนี้ แล้วล่ะพี่น้อง แล้วก่อนฝนแล้วครับ แต่สิหว่านครับ ไฮ่หนึ่งนั่นหว่านเกิดแล้วครับพี่น้อง นี่ครับ นี่ครับ วิวทิวทัศน์งามแล้วครับบาดนี้ แปลงงาม แปลงนาที่บ่งาม ให้เป็นนาที่งามครับผม จั่งนาน้อย ค่อยนั่งครับ เหลือแต่สิท่อมาว่างครับ เอาท่อมาว่างแล้วก็ซื้อท่อส้วมมาลง ซื้อท่อส้วมมาลงครับ ไอ้พี่น้อง นี่ เป่งน้ำใส่สา ใส่ร่องใหญ่ๆ นี่ให้มันเต็ม ขุดร่องใหญ่สองร่อง สองร่องครับ ร่องน้อยให้พาย ให้น้ำเข้ามาร่องน้อยนี่ มาลงมาร่องน้อยนี่ เหลือแต่มาปรับครับบัด ให้เพียงกันนะครับ แจ่มนะครับ ทางเข้ามานี่ครับ ปลูกต้นมะยุง ปลูกต้นยางนาครับบัดนี้ แนวที่คนบ่มักลัก มักผักขาแหน่ ผักขี้เหล็กแหน่ครับ แล้วแต่ผู้ใดเอาไป เดี๋ยวเอาจั่งขาย นี่ครับ ผมบ่ขุดให้มันตรงครับ เฮ็ดให้มันมีลวดลายโค้งๆ เข่งๆ เพราะว่าแมคโครมือใหม่ครับ แล้วแต่สิขุดไปครับ นาเจ้าของ หญ้าก็เรียบร้อยแล้วครับ ได้ถุงหนึ่ง ไปงัวมาแลง เดี๋ยวไปเกี่ยวต่ออีก อันนั้นสงสัยเพิ่นมาไฮ่มานาวะครับ นั่นสองคน เดี๋ยวเพิ่งกำลังเฮ็ดกับข้าวกับน้ำอยู่นี่ ก้อยปลากระป๋องใส่บักม่วงครับพี่น้อง กินเที่ยงนำกันเด้อครับเด้อ นี่ครับ ร่องผมเป่งน้ำลงไปใส่ร่องใหญ่แล้ว คันเต็มยามใดมันจั่งสิเอ่อขึ้นมา ข้าวก็เกิดแล้วครับ เขียวแล้วพี่น้อง ค่อยดูคลิปต่อไปอีกครับ ว่าจะเป็นจั่งใด ที่มีหยังเกิดขึ้นต่อไปครับ เฮ็ดนาที่บ่ได้กินข้าวจักเทื่อครับ นาตรงนี้เพิ่นว่าบ่ได้กินข้าวจักเทื่อ ผมสิเฮ็ดมันได้กินข้าว แล้วก็ให้มันมีหมากไม้หมากไหล ก่อนน้ำสิท่วม ต้นไม้เขียวชอุ่มเลยครับ เดี๋ยวจะเฮ็ดให้พี่น้องเบิ่ง ไร่นาสวนผสมครับ ผู้ใดบ่เฮ็ดก็ซ่างครับ เฮาเฮ็ดเองครับผม นี่ครับพี่น้อง ข้าวกำลังเกิดกำลังเขียวครับ หว่านได้ 4 มื้อ 5 มื้อแล้วครับ ภูมิใจอยู่ครับภูมิใจอยู่บ่เคยเฮ็ดดอกครับ เคยเฮ็ดนา เพราะว่า นาเจ้าของก็บ่มีจักเที่ยมีแต่เฮ็ดนา เพิ่นกินครับ นาเจ้าของนั่นมีแต่อยู่หม่องเฮียนหม่องถมล่ะครับ มีไรผู้ละไร พ่อกับแม่แบ่งให้ผู้ละไรครับ กับน้อง พ่อกับนาบ่หลายดอกพ่อกับนามี ผู้ละไรแม่ก็มีผู้ละสองแม่ก็มีได้ผู้ละสองไรครับทั้งแม่ เลยให้น้องหลายกว่าครับผม บ่ได้ซีเรียสเฮามีตีนในมือเฮาก็หาเอา เสียสละให้น้องครับ เฮาต้อง ใจกว้างใจเอื้อเฟื้อครับ นี่พี่น้อง บ่อนี่ก็เต็มครับผม ผมผันจากน้ำคลองตัวนี้ผันเข้ามา เต็มหนองตัวนี้ นี่ น้ำคลองตัวนี้เต็มปั๊บ หญ้าก็เกี่ยวอยู่นี่แหละครับนี่ยังอยู่นี่สอบหนึ่งแรงอยู่อีก นี่หันตัวนี้มันเต็มสาแล้วมันไหลเข้าพุ่น ไหลเข้าร่องตัวนี้ครับแล้วก็ไหลลงพุ่น เป็นไงครับพี่น้อง ผู้ใดอยากเฮ็ดบ่แพงว่าครับบ่แพงวิชาครับผม เฮ็ดได้ครับเฮ็ดได้คือกันล่ะครับ แต่มีไร่มีนาเฮาบ่ต้องไปเฮ็ดนาต้องจะไปเสียคนครับ ว่าเปียงไร่เปียงนาเปียงโลด เฮาเอาง่ายสำบาย กินบ่เบิดครับไร่นี่ไร่เดียวนี่ พอจะได้ผลผลิต คันได้ผลผลิตน่ะได้กินรถครับเขาอ่ะ บ่ต้องห่วงพี่น้อง นี่ เป็นไงครับพุ่นร่องไปพุ่น ผมว่าบ่พอสิเปียงพอปานใดดอกครับนา อันนี้เฮาก็สิมีปลากินต่อไป มาไร่มานาก็ซีดปลากิน ตัวนี้บ่เกิดครับน้ำมันหง ไว้แต่ซ้ำเอา บ่ค่อยเกิดเลย ต้องได้เคียงมาสูบครับสูบตรงนี้เข้าไปอีกสูบซอยเพราะว่ามันไหลบ่ทัน สูบสาตัวนี้หัวนี้ ไหลบ่ทันครับ นี่ ยังไงพี่น้อง ความคิดผมเองออกแบบด้วยเอง คันแท้ไงเงี้ยจักหน่อยบัดนี้ปลูกผักขาผักขี้เหล็กเข้าไปครับ น้ำท่วมก็สร้าง เฮาก็ไปขายตลาดแลงแน่ เสียดายเขาเด้ครับ เฮีย เขาเฮียลงนี่มันหน่อยๆโอ้ย ลงหีบซ้ำ เดี๋ยวพี่น้องเก็บเขา ลงให้หน้าก่อน โอ้ย ซ่อนซ่อน เห็นเขาเกิดแล้วก็ดีใจครับ ได้กินอยู่ เขาเกิดแล้วจี นี่กำลังแตก ซุมหว่านสามกำลังแตก สงสัยนกมาลงยามมื้อคืนครับพี่น้อง พอได้อยากได้กินอยู่ดอกผมว่า ได้บ่เกิดก็สามเอา นี่ครับ อยากเลี้ยงกบเลี้ยงหยังอยู่ครับ แต่เดี๋ยวจักหน่อยก่อนครับพี่น้อง หาไฟมาลงก่อน เฮาทำจั่งซี้ไปซะก่อน ผสมผสานไปซะก่อน ให้มันเป็นรูปเป็นร่างก่อนครับ นำร่องก็สิบ่อึดปลากินได้ครับบาดนี้ ไปพี่น้องไปกินข้าวนำกันเด้อบาด พักเที่ยง เสร็จแล้วคุณปู่ต้องขยายนะครับ ไปบ่อใหม่แล้ว ของเจ้าของเอาไว้ส่ำนี้ซะก่อน หาเอาทางอื่นครับบัดนี้ คือเรียบร้อยแล้ว ของเจ้าของ จบหลักสูตรแล้ว จบหลักสูตรเรียบร้อย เดี๋ยวจะเป่งน้ำลงหมด ปึ๊บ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 ลง ขอบคุณสำหรับพี่น้องที่รับชมรับฟังครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ กดติดตามนั่นนะครับพี่น้อง ขอให้อยู่ดีมีแฮง อย่าเจ็บอย่าไข้ ร่ำๆ รวยๆ สุขสุขคนบ่หนีบ่สินครับ สวัสดีครับผม